ปุถุชนคือผู้ที่ยังไม่รู้จักนิพพานภิกษุทั้งหลายปุถุชนในโลกนี้ผู้ไม่ได้ยินได้ฟังไม่ได้เห็นบรรดาพระอริยเจ้าไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้าไม่ถูกแนะนําในธรรมของพระอริยเจ้าไม่ได้เห็นหมู่สัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษไม่ถูกแนะนำในธรรมของสัตบุรุษย่อมเข้าใจนิพพานโดยความเป็นนิพพานเมื่อเข้าใจนิพพานโดยความเป็นนิพพานแล้วย่อมหมายมั่นซึ่งนิพพานย่อมหมายมั่นในนิพพานย่อมหมายมั่นโดยความเป็นนิพพานย่อมหมายมั่นว่านิพพานเป็นของเราดังนี้เขาย่อมเพลิดเพลินยิ่งต่อนิพพานข้อนั้น พาะเหตุเลเราเราขอตอบว่าเพราะว่านิพพานเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นยังไม่ได้รู้รอบ